The fatal encounter.
แผนโค่นจอมกษัตริย์
มันน่ากลัว สู้ตายไปซะยังจะดีกว่า องค์ชายอีซาน 5 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1775 องค์ชายไม่จำเป็นต้องทรงทราบเกี่ยวกับเหล่าขุนนางชั้นสูง เศรษฐกิจหรือเหล่าทหาร แม้กระทั่งการปกครองบ้านเมืองก็ไม่จำเป็น ฝ่ายขุนนางขั้นสูง 20 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1775 ขุนนางฝ่ายการเมืองได้ถืออำนาจในวัง เมื่อครั้นพระบิดาขององค์ชายอีซานเห็นดีเห็นงามกับฝั่งอริจึงถูกลอบปลงพระชนม์ อย่าได้ไปหวั่นไหวกับคำพูดของเหล่าขุนนาง จงทำตามที่ได้ร่ำเรียนมา นั่นคือหน้าที่อันสูงสุดของกษัตริย์พระเจ้ายองโจ 20 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1775 เวลา 5 ทุ่ม 15 นาที มีศพมากมายตายเกลื่อนพระราชวัง 28 กรกฎาคม คริสตศักราช 1777 รัชสมัยพระเจ้าจองโจ ปีแรกหลังขึ้นของราชเราอยู่ท่ามกลางศัตรูพลิกแผนฆ่าโค่นบัลลังก์เปิดเรื่องมาที่ขันทีนามว่าคับซู เขาเป็นขันทีคนสนิทของพระเจ้าจองโจ 20 ชั่วโมง 15 นาที ก่อนจะเกิดเหตุการณ์รอบปลงพระชนพระเจ้าจองโจ กรอกดินใส่ถุงผ้า ชั่งตวงวัดตามสัดส่วนที่พอเหมาะ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม พระเจ้าจองโจ พระเอกของเรา ออกกำลังกายกล้ามเนื้อทั้งนั้น จะว่าไปก็อิจฉาซอนเยจินเนาะ ออกกำลังกายมันยังสะใจไม่พอ ยังต้องอ่านตำราอีกโคตรขยันเลยฝ่าบาทกระหม่อมเองพะยะค่ะ เข้ามาได้ครับสู่ไปกรอกดินใส่ถุงผ้า เย็บติดกันคล้ายเสื้อกล้าม ใช้สวมที่ลำตัวและมัดที่น่อง ครับสู่เห็นแล้วก็ไม่สบายใจ มีเรื่องอะไร ทรงแบกน้ำหนักมากเช่นนี้ แม้แต่นักรบก็ยังมิอาจทนได้พะยะค่ะ แต่ฝ่าบาททรงฝืนพระวรกายทั้งวันค่ะ ไม่สามารถขยับร่างกายได้ดั่งใจ จะให้ทำอย่างไรได้เล่า ไม่มีแม้แต่บริวารมาดูแลฝ่าบาท มันถึงเวลาแล้วที่ควรมีบริวารปรนนิบัติเคียงข้างพระองค์ค่ะกำลังไว้ทุกข์อยู่ ขับซูมองเสื้อของฝ่าบาทที่มันขาดเป็นรูทำไม มันขัดตาเจ้าหรือไงหาไม่ได้พะยะค่ะฝ่าบาทฝ่าบาท หัวหน้าองครักษ์ฮงมาเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ก็ฮงกุกยองนั่นแหละนะท่านผู้ฟังเข้ามาได้ ใกล้รุ่งสางแล้วพะยะค่ะ เข้าใจแล้ว บอกให้รอก่อน จังหวะนั้นขับซูก็หอบตำราไปเก็บที่ชั้น จังหวะรีบเดินตามฝ่าบาทก็ซุ่มซ่ามไปเตะโต๊ะหนังสือทำให้หนังสือล่วงตกพื้นตำราอะไรนะกระหม่อมไม่ทันได้เห็นพะยะค่ะ พระเจ้าได้มอบธรรมชาติของมนุษย์ การทำตามธรรมชาติของมนุษย์นั้นคือหนทาง การขัดเกลาหนทางนั้นก็คือวิชาความรู้ ชื่อตำราเล่มนั้นคืออะไร วิถีแห่งทางสายกลางพะยะค่ะ แล้วในบทที่ 23 เขียนไว้ว่าอย่างไร คือฝ่าบาทได้เวลาเสด็จแล้วพะยะค่ะ พระเอกจึงเดินออกไป แต่ไม่ทันได้พ้นประตู เขาก็พูดกับขับซูอีกว่า หากปรารถนาสิ่งใดก็ตาม จงทำด้วยใจที่มุ่งมั่นไม่หวั่นไหว และจากนั้นสิ่งที่ปรารถนาก็จะกลายเป็นจริง ทับซูมองฝ่าบาทด้วยสายตาที่จงรักภักดี ขณะนี้เป็นเวลาตี 4ทุกคนก็ตื่นมาทำหน้าที่ตามกิจวัตรทางด้านห้องตัดเย็บชุดเชื้อพระวงศ์ท่านสังกุงก็ได้อัญเชิญฉลองพระองค์สีขาวชุดไว้ทุกข์มาที่ห้องตัดเย็บ ทุกคนก้มกราบทำความเคารพอย่างพร้อมเพรียงมาที่ฝ่าบาทกับฮงกุกยองบ้าง
วับ
ฝ่าบาท โอกาสนี้ควรรีบกำจัดแม่ทัพกูนะพะยะค่ะ เขาควบคุมอำนาจอยู่เบื้องหลังไอยิกา
พระ
และเป็นกุญแจไปสู่อำนาจทางทหารของเหล่าขุนนางพะยะค่ะ ไหนๆก็พูดถึงแม่ทัพกูแล้ว ซีรีส์ก็ทำให้เราเห็นว่าใครคือแม่ทัพกูและเขากำลังทำอะไรอยู่ภาพมา เจ้าพวกบ้า บอกว่าอย่าแตกแถวไงทำบ้าอะไรกันอยู่ สามัคคีกันหน่อยสิวะไอ้พวกโง่ ไม่ได้เรื่องก็ต้องฝึกไปจนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละวาบกลับมาเขาอยู่เบื้องหลังการตายของพระราชาองค์กร อีกทั้งยังพยายามลอบวางยาพิษฝ่าบาทด้วย มันเลวที่สุดในบรรดาขุนนางเลวๆเลยนะพะยะค่ะ องครักษ์ฮงพะยะค่ะฝ่าบาท หากข้ากำจัดแม่ทัพกูตอนนี้ มีแต่จะทำให้เหล่าทหารลุกขึ้นมาต่อต้าน มันจะไม่ส่งผลดีต่อพวกเราได้ฝ่าบาท ถึงกระนั้นเราก็ต้องลงมือพะยะค่ะข้าจะไปเคารพกษัตริย์องค์กร ปล่อยข้าไปเสียที เอ้า ไปก็ไปวะ ตัดภาพมาเลย ตอนนี้ฝ่าบาทก็มาเคารพเสด็จปู่ พระเจ้ายองโจ กษัตริย์ลำดับที่ 21 แห่งราชวงศ์โชซอน และทุกครั้งมันก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เสด็จปู่ได้สร้างบาดแผลที่เจ็บปวดรวดร้าวในวัยเด็กของเขา โดยการสังหารรัชทายาทซาโดผู้เป็นพระบิดาแท้ๆของเขาและเป็นโอรสแท้ๆของเสด็จปู่ และใน part หนึ่งก็มีคำสั่งลับจากบุคคลปริศนา ส่งจดหมายที่เขียนว่าคืนนี้ข้าเจ้านายเจ้าซะยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนทิ้งปมเอาไว้ลุ้นกันต่อไป ตัดภาพมาที่อึนซู ขณะนี้เขาก็โดยสารเรือข้ามฟากมายังเมืองหลวง บนเรือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง โยนลูกบอลเล่นอยู่ดีๆ ลูกบอลก็ดันกระเด้งกระดอนไปตกอยู่ตรงหน้าอึนซู เด็กยื่นมือขอให้เขาเก็บลูกบอลให้ แต่อึนซูนิ่งเฉย ยายของเด็กจึงห้ามหลานสาวเอาไว้ ดูหน้าอึนซูแล้วคงยังไม่มีอารมณ์จะเป็นพลเมืองดีในตอนนี้ ตัดภาพมาที่ฝ่าบาทของเราที่ตอนนี้ก็มาเข้าเฝ้าพระอัยยิกาเสด็จย่าเลี้ยงที่อายุมากกว่าเขาเพียง 7 ปีเท่านั้น พระนางเป็นสตรีที่สวยมากเลยล่ะ เสด็จย่าบรรทมหลับสบายดีไหมพะยะค่ะ จะสบายดีได้อย่างไร ทรงพระประชวรหรือพะยะค่ะข้าเห็นไฟที่ตำหนักเจ้าส่องแสงอยู่ทั้งคืน ฝืนร่างกายตัวเองมากไประวังจะเจ็บป่วยเอาได้นะ หากเจ้าป่วยข้าก็ไม่สบายใจ กระหม่อมเข้าใจแล้วพะยะค่ะ พระอัยยิกาก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นยื่นตีนให้นางกำนันน้อยตัดเล็บขบ พระนางแสดงอำนาจเหนือพระราชาเกินปุยมุ้ย ให้เกียรติกันสักนิดก็ไม่ได้เลยเนอะค่ะ ได้ยินมาว่าองครักษ์ฮงต้องการกำจัดแม่ทัพกู เป็นเรื่องจริงหรือองครักษ์หนุ่ม กระหายเลือดโหยหาอำนาจฆ่าชีวิตขุนนางไปหลายคน ทั้งยังขับไล่พี่ชายของข้าออกจากวัง เขา อ้างว่าพวกขุนนางชั้นสูงเป็นคนสังหารบิดาของเจ้า แต่เป้าหมายของเขานั้นคือการเข่นฆ่าเพื่อกำจัดผู้กระทำผิดทั้งหมดเสีย และยิ่งตอนนี้กลายมาเป็นหัวหน้าราชองครักษ์แกว่งดาบไปทั่ววัง ข้าเกรงว่าหากวันหนึ่งข้าไปขวางทางเข้าแล้วก็ข้าพูดแบบนี้เพราะเจ้าเป็นหลานรัก การกำจัดแม่ทัพกูไม่เพียงแต่จะปลุกระดมกำลังทหาร หากทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ จะปกครองใครก็ลำบากพะยะค่ะเสด็จย่าเข้ามาใกล้ๆย่าหน่อยสิ พระอัยยิกาพายมืออาแขนรอรับหลานชาย ฝ่าบาทก็เดินเข้าไปจับมือเสด็จย่า พระนางช่างเหมือนนางพญาที่มีอำนาจเหนือกษัตริย์ถ้ามีโอกาส หากมีเหตุอันใดเกิดขึ้นกับเจ้า ข้าเองก็พลอยลำบากไปด้วย หากมีการแต่งตั้งพระราชาองค์ใหม่ เหล่าขุนนางก็จะเพ่งเล็งมาที่ข้าที่ห้องลับของเจ้าน่ะ เจ้านั่งอ่านตำราจนดึกดื่นเลยหรือ เวลาค่ำคืนก็ควรจะนอนพักผ่อนนะ เข้าใจแล้วพะยะค่ะเสด็จย่า ดูสีหน้าแววตาเสด็จย่าแล้ว คงรักหลานมากเลยเนอะ ตอนนี้ดูได้เปรียบอยู่ ก็เลยข่มขู่เล่นๆพอเป็นกระสายตัดภาพมาที่โกซังกุงกับคังวอนฮเย ตอนนี้ก็กำลังทำงานตามหน้าที่ เอานี่ไปเจ้าค่ะนายหญิง วันนี้ท่านพ่อของข้าอยู่เวรเฝ้าประตูวังหลวง วันนี้แล้วสินะเจ้าค่ะ พูดจบวอนฮเยก็หอบเสื้อเดินออกไป โกซังกุงมองไปที่ฉลองพระองค์พระราชา แล้วภาพก็ตัดมาที่ตำหนักพระอัยยิกา โกซังกุงมาเข้าเฝ้าพระอัยยิกา วันนี้คือวันที่ชะตาจะถูกกำหนดเพคะ ถ้าข้าออกคำสั่งให้กำจัดทิ้งเสีย มันก็จะเป็นเช่นนั้นหรือหาเป็นอื่นไม่เพคะ พระอัยยิกาทำท่าทางขบคิดกระดิกนิ้วคิดไปคิดมาดันไปถามความคิดเห็นจากนางกำนันน้อยบกบิงสงานบกบิง ถ้าเป็นเจ้าจะทำเช่นไร ได้ยินดังนั้น นางกำนันผู้ใหญ่ก็หัวเราะบกบิง บกบิงก็เลยหัวเราะตามประสาเด็ก พระอัยยิกายิ้มแล้วตรัสว่า ไว้รอดูฤดูใบไม้ผลิยังอีกยาวไกลนัก จริงไหม ตัดภาพมาที่อึนซู ตอนนี้เขาก็มาที่หอนางโลมแห่งหนึ่ง เดินเข้ามาถึงก็นั่งลงตะเกียบคีบกับแกล้มเข้าปาก เสียอ้วนงงว่าไม่ได้เชิญใคร แล้วไอ้นี่มานั่งกินหน้าตาเฉย เสียอ้วนซดเหล้าไปหนึ่งจอกแล้วถามอึนซูว่าเจ้าเป็นใคร เท่านั้นแหละ อึนซูก็ใช้ตะเกียบแทงที่คอทะลุท้ายทอย เสียอ้วนดับคาที่ ส่งสัญญาณมือบอกนางโลมว่าอย่าส่งเสียง จากนั้นเขาก็ดึงตะเกียบออกมาเช็ด แล้วลินเหล้าดื่มไปหนึ่งจอก เป็นอันว่าปิดจ็อบเสียอ้วน ตัดภาพมาที่ท้องพระโรง ขณะนี้เวลา 6:30 ฝ่าบาทต่อจากนี้ไปได้เวลาว่าราชกิจกับเหล่าขุนนาง เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ส่วนพระองค์พะยะค่ะ หลังจากที่ทรงขึ้นของราชย์ก็ทรงจัดตั้งหอสมุดหลวง ทรงผูกมิตรกับเหล่าขุนนางชั้นผู้น้อย กระหม่อมเกรงว่าจะเป็นการเพิกเฉยต่อธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติสืบมา กษัตริย์ไม่เพียงแต่เป็นนักปกครอง แต่ต้องเป็นครูผู้ใฝ่เรียน เหล่าหัวหน้าขุนนางชั้นสูงได้สอนข้าไว้อย่างนั้นไม่ใช่หรือ แล้วที่ข้าทำอยู่มันผิดตรงไหน หากฝ่าบาททรงฟังความข้างเดียวจากขุนนางชั้นผู้น้อย ทรงได้ฟังสิ่งดีๆที่น่ารื่นรม หาใช่วิถีทางแห่งกษัตริย์ได้หรือพะยะค่ะ เมื่อความรู้กลายมาเป็นชาวปัญญา และชาวปัญญาจะสมบูรณ์ได้เมื่อรู้หนทางสู่การปฏิบัติ จริงอยู่ ข้ายังขาดประสบการณ์ ยังไม่สำเร็จความรู้ที่กษัตริย์พึงมี แต่การที่ข้าเปิดสภาอภิปรายนั้นไม่ใช่การนำความรู้ไปสู่การปฏิบัติหรอกหรือจะทำเช่นนั้นได้ก็ต้องทรงเรียนรู้จนแตกฉานก่อนพะยะค่ะจริงอยู่แต่ทว่าหากผู้เป็นอาจารย์สอนนั้นเกียจคร้านนั่นยิ่งเป็นปัญหามากกว่ามิใช่หรือเหตุใดถึงทรงคิดว่าพวกกระหม่อมเกียจคร้านละพะยะค่ะพวกท่านเอาแต่นำตำราเก่าๆให้ข้าท่องจำเหมือนนกแก้วนกขุนทองพูดถึงแต่ทฤษฎีที่ไม่เคยนำไปใช้ได้จริงแต่พื้นฐานความรู้นั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดพะยะค่ะคำกล่าวโบราณยิ่งต้องหมั่นเพียรเรียนรู้จนแตกฉานพะยะค่ะงั้นท่านรู้อะไรเกี่ยวกับคำกล่าวโบราณบ้างล่ะดูหนังหน้าแล้วน่าจะคืนครูไปหมดแล้วล่ะบทที่ 23 ที่กล่าวถึงวิถีแห่งทางสายกลางหากในบรรดาขุนนางทั้งหลายณที่แห่งนี้คนใดคนหนึ่งสามารถท่องได้อย่างขึ้นใจข้าจะยอมฟังสิ่งที่พวกท่านจะพูดในสภาวันพรุ่งนี้เงียบกริบไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกคำกล่าวโบราณที่ท่านอ้างว่าสำคัญนักสำคัญหนานั่นน่ะพวกท่านเองต่างก็ได้ร่ำเรียนมาจนแตกฉานแล้วจริงหรือไม่ใครก็ได้ลองกล่าวมาสิมีผู้ใดจำได้ทุกถ้อยคำบ้างเอาเงียบกริบจะแอบเปิดตำราก็ลืมไปแล้วว่ามันอยู่หน้าไหนว่าบทที่ 23 เนี่ยไม่มีเลยเหรอเจ้าล่ะซังซอนเจ้าสามารถตอบได้หรือไม่อ้าวงานเข้ากูซะงั้นแม่งก็ลุ้นกันทั้งท้องพระโรงครับซูจำต้องตอบแล้วล่ะกดดันสักขนาดนี้จงทำสุดความสามารถแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยเฉกเช่นนั้นแล้วจึงจะเรียกได้ว่าเป็นการกระทำจากความจริงใจเมื่อความจริงใจนั้นเห็นได้อย่างชัดแจ้งจากความชัดแจ้งนั้นเองจะกลายมาเป็นที่ประจักษ์เมื่อเป็นที่ประจักษ์แล้วก็จะส่องประกายส่องประกายเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลอื่นเมื่อนั้นเองแสงที่ส่องประกายนั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ก่อให้เกิดการพัฒนาและเติบโตทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเพียงแค่คนคนหนึ่งทำให้สุดความสามารถด้วยความจริงใจนั่นคือคำกล่าวบทที่ 23 พะยะค่ะเราควรอภิปรายประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่สิ่งนั้นต่างหากถึงจะเป็นการอภิปรายและเรียนรู้อย่างแท้จริงประเด็นอะไรหรือพะยะค่ะข้าของดเปิดประชุมสภาตั้งแต่วันนี้ไปเป็นเวลา 3 วันพวกท่านทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ณที่แห่งนี้ทุกคนไม่มียกเว้นจงไปเตรียมหัวข้ออภิปรายเกี่ยวกับหนทางที่จะช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกพวกค้ามนุษย์ลักพาตัวไปฝ่าบาทจะอภิปรายเรื่องชนชั้นต่ำในวังได้อย่างไรล่ะพะยะค่ะโปรดทรงพิจารณาอีกครั้งเถิดพะยะค่ะนอกจากจะไม่พิจารณาแล้วฝ่าบาทยังเดินไปเปิดประตูเปิดรับแสงแดดแล้วตรัสว่าคำตอบของพวกท่านนั้นไม่เพียงพอ
โปรดทรงพิจารณาอีกครั้งเถิดพะยะค่ะ